ครับ ก็วันนี้ก็ขอเพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็คงจะไม่อธิบายแล้วนะครับ เพราะว่าอย่าง Visual Basic เราติดตั้งแล้ว เราทดลองรันโค้ดแล้วนะครับ เราก็จะสามารถดำเนินการได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าจะทำให้ advance ขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเกิดจากการฝึกฝน แล้วก็ค้นหาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มนะครับ special เลย อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสนะครับ ก็คือการ Export นะครับไฟล์จากไฟล์ Excel เนี่ยไปใส่ในไฟล์ Excel อีกตัวหนึ่งหรือใส่ใน Word นะครับสำหรับรายงานที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราทำทำทำเสร็จแล้วเนี่ย อย่างที่บอกเรามี Master นะครับ คือชีตแม่นะครับ ในการที่จะดึงข้อมูลเข้ามาแล้วก็จัดการทุกอย่างให้มันได้ตามรูปแบบรายงานที่เราต้องการ แต่เราคงจะไม่ใช้ลายไฟล์ไฟล์ตัวนี้ในการที่จะส่งข้อมูลไปใช่ไหมครับ เพราะมันใหญ่แล้วมันก็ประกอบด้วยอะไรหลายอย่างเราไม่อยากให้คนอื่นเห็น เราก็ export หน้าที่มันเป็นรายงานที่เราต้องการเนี่ยออกไปเป็นไฟล์ แล้วก็ตั้งชื่อให้สวยหรูเลย แล้วก็ส่งไปอัตโนมัติได้เลยนะครับอันแรกก็คือตัว Excel นะครับ ตัวนี้ครับผมก็เขียนโค้ดไปแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวไฟล์มันเนี่ยจะอยู่ในโปรแกรมผมเนี่ย ตัวนี้ชื่อว่าโปรแกรม Export นี่นะครับ to Word and Excel เนี่ยนะครับ ตัวตัวรายงานนะครับ มันจะไม่มีนะครับ ถามว่ารายงานนี้ชื่ออะไรนะครับ รายงานที่ผมทำเนี่ยก็คือผมมาจาก sheet table เนาะแล้วผมตั้งชื่อเป็นทำ sheet name เลยครับ sheet name ชื่อ table ก็ตั้งไฟล์ name ว่า table แล้วก็แถมด้วยนิดนึง แถมปีด้วยนะครับ ตั้งชื่อให้มันมีปี สองห้าหก สองห้าห้าหก ด้วยนะครับ เป็นไฟล์ ซี เอส วี นะครับ นั่นก็คือถ้าผม export ไปแล้วไฟล์มันจะชื่อ table ขีดสองห้าห้าหก นะครับ ซึ่งมันจะออกมาณตำแหน่งเดียวกันกับที่ถูกไฟล์ที่โปรแกรมนี้เขียนนะครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็คือไฟล์นี้นะครับ มันอยู่ที่path เดียวกัน ถ้าผมกดปุ๊บ มันต้อง export มาที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ กด export ตารางนะครับ ปึ้งนะครับ อ่าโผล่มาแล้ว เมื่อกี้ไม่มีนะครับ นี้ก็โผล่มาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เราก็จะได้ไฟล์ ซึ่งมันก็ทำเป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ซี เอส วี ก็ได้นะครับ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ใช้ไปส่งมอบงานให้คนอื่นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวโปรแกรมแม่ โปรแกรมแม่ของเราใช้แค่ในการที่จะดูดไฟล์ต่างๆ เข้ามารวม แล้วก็ทำเป็น report ทำเป็นหน้าตาที่ที่ที่เราต้องการแล้ว เราก็ Export ออกไป ก็จบเลยเห็นไหมกระบวนการการทำงานมันจะสั้นมาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้อีกอันนึงครับที่ ที่เราเจอกันนะครับ ก็คืออย่างพวกตัว Word นะครับ เวลาเราเขียนคำสั่งเขียนบันทึกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันเป็นคำสั่งซ้ำๆ เปลี่ยนแค่ข้อมูลเลขบันทึกวันที่เวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ผมทำ demo ให้คร่าวๆนะครับ ต้องเรียนว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ คือถ้าจะให้มันออกมาเป็น template มีหัวมีอะไรอย่างเงี้ย มันใช้โปรแกรมค่อนข้างยากลึกซึ้งนะครับ แต่ผมมองว่าไอ้ไอ้ตัว wording หลักๆเนี่ย เราสามารถที่จะก๊อปแล้วไปวางทับได้เลย ไอ้ตัวเนี้ย ผมว่าช่วยได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่าช่วยได้ระดับหนึ่งในหลักนะครับ อย่างเช่นตัวโปรแกรมพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pattern นะครับ ตัวที่มันเปลี่ยนประจำอย่างเช่นเลขบันทึกลงวันที่อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ครับ ใช้วิธีเอาตรงที่เลขบันทึกเนี่ยเราก็เอามาที่ช่อง บี แปด นะ บี แปด คือไหนครับ ช่องนี้ครับ ช่อง B เลขแปด ตัวนี้นะครับ ผมเอามาจากตรงนี้เนาะ ก็คือถ้าผมแก้เลขบันทึก เลขบันทึกนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ วันที่วันที่ก็จะเปลี่ยนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดู เดี๋ยวผมจะวางไฟล์นี้ไว้ให้ อ่ะ create ปึ้ง ก็จะออกมาเป็น ประมาณนี้เลยนะครับ นี่แต่ว่า โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต มันมาไม่ครบ อ๋อ เมื่อกี้ผมอันนี้อยู่นะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ นี่เมื่อกี้รันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ ถ้ายังไงแล้ววิดีโออาจจะจบแค่นี้นะครับ แต่ผมจะแก้โค้ดให้มันรันได้ โอเค มันรันได้นะ เมื่อกี้ผมไป ไป ไปเลือกมันไว้ มันก็เลยมองไม่เห็น เออ มันก็เลย มันก็เลยไม่ active นะครับ งั้นข้อมูลก็จะมาแล้ว อย่างที่บอก มันยังไม่มีหัว ไม่มีตารางอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นถ้าจะทำจริง มันโค้ดมันซับซ้อน แล้วมันก็มีทรัพยากรที่เยอะมากเลยนะครับ ไอ้ตรงนั้นถ้าจะทำจริงๆก็เอาไว้ แบบงาน งานที่มันยากๆจริงๆ แล้วมันก็มีทำทุกวันอย่างเงี้ยดีกว่า แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ก๊อปข้อความนะ ก็ก๊อปไปเลยครับ ไปแปะวางทับอันเก่าก็จะสะดวกครับ ในกรณีที่ทำรายงานบ่อยๆ ประจำประจำตัวนี้นะครับ ก็ คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ แล้วส่วนผมก็จะแชร์ ลิงก์พวก Power Query อะไรที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ให้ ให้ทุกท่านได้ติดตาม แล้วก็ฝึกทำ แล้วก็สามารถประยุกต์ใช้สิ่งที่ผมบอกมาเบื้องต้นเนี่ย apply มาใช้ด้วยกันได้นะครับ สำหรับส่วน คนไหนนะครับที่ที่อยู่ที่ หน่วยงานเดียวกับผมเนาะอยู่ แล้วติดปัญหาเรื่องมีรายงานแล้วต้องการที่จะทำอย่างเงี้ยแล้วโอเคแหละดูตามวิธีผมแล้วมันอาจจะยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยสามารถแจ้งผมมาได้นะครับผมผมอยากจะไปช่วยจริงๆเพราะผมมองว่า ตัวเนี้ยมันเป็นปัญหาของหลายๆที่ถ้ามันลดเวลาให้ทุกๆคนได้นะให้ทุกคนเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะผมว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทั้งองค์กรทั้งประเทศชาติได้มากเลยนะครับก็ติดต่อผมมาครับ ผมจะลงไปช่วยทำให้แล้วก็จะอาจจะเทรนคร่าวๆเพื่อให้รักษามอนิเตอร์ระบบได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับผมผมผม ไปได้เสมอนะครับ สามารถแจ้งมาได้แล้วก็นัดเวลากันมานะครับสำหรับทั้งหมดนี้ซีรีส์ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นเรื่องของ Apps Script หรือการดึงตารางอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะไม่เป็นวันต่อๆนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึง ผมอยากทำวิดีโอให้มันดีนิดนึงนะครับ พอดีอันนี้ทำเพื่อ ทดลองเฉยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทยอยออกมาแล้วก็วางใน YouTube เป็นเป็นซีรีส์ให้เลยนะครับผมสำหรับ ซีรีส์นี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ